ชีวิตมันสิมีหยังที่ท้าทายกว่านี้บ่วะกุญแจรถก็เสีย ไปนี่ก็บ่มีรถอีกกูก็ต้องมาโบกรถอีกบัดนี้โอ้ย ตาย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  สวัสดีครับ คลิปที่ทุกคนเห็นต่อจากนี้ครับเป็นสถานการณ์จริงนะครับ คือ ผมมาถ่ารถไปศรีเกษเว้ยผมสิไปเรียน บัดที่นี่รถมันเต็มติล่ะเฮ็ดจั่งใดล่ะมันก็บ่มีรถ ผมไปแต่ก่อนหมู่พุ่นแหน่ ไปนั่งถ่าเลยบัดนี้ รถมาฮอดจักคนมาได้ไสแล่นหุ่มขึ้นหุ่มขึ้นอ้าวรถเต็มบัดนี้ ตายแล้วผมก็เลย ต้องหาวิธีไปเองเลยนี่ตอนนี้ผมกำลังย่างอยู่ถนนหน้า โลตัสนะครับ กันทรลักษ์ตอนนี้ เขาสิมาทดสอบเบิ่งว่า สิมีไผนะครับสิมา ครับ นักศึกษาเนี่ยติดรถไปศรีเกษบ่โอเคครับไปเบิ่งกันเลย เฮ้ย เมื่อยอีกแล้วเนาะกูมื้อนี้ โบกรถตลอด เริ่มเมื่อยแล้วเว้ย ไม่ได้จอดเลยว่ะไม่มีใครจอดเลยอ่ะ ไปเรื่อยๆ นี่ครับไปน้ำแน่ โอ้ย ไปน้ำแน่ครับ มันเป็นไผวะบางทีเขาก็สิว่ามันเป็นไผวะไปน้ำแน่ครับ จอดแล้วครับจอดแล้วครับคันนึงครับ จอดแล้วจอดแล้ว
ไหนเหรอวะน่ะ
ไปครับไปศรีเกษครับ
นี่
ผ่านอยู่บ่ครับ
ผมบ่ได้ไปศรีเกษผมไปแค่นี้แยก
ไปหอดไหนครับ
ผมไปที่ไอ้โค้งตรงไอ้บ้านกระแซง
โค้งบางกระแซง
นี่มาพี่ตัดไปนี่ไกลปั๊มปตท รถบ่มีบ่
บ่มีครับรถเต็มครับที่ผมไปเรียนผมอยากไปเรียนมาท่านนะครับ ครับผมเป็นหยังครับผมเป็นหยังครับเดี๋ยวผมถามคันใหม่ครับขอบคุณหลายๆครับโอ้ใจดีแฮงครับขอบคุณครับ ไปแล้วครับคันหนึ่งครับโอ้โห แจ๋วมาก ย่างต่อไปย่างต่อไป มีอีกคันหนึ่งข้างหน้าครับโอ้โห ไปศรีสะเกษครับ โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ไปแล้วได้รถไปแล้วได้รถไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยได้รถแล้วได้รถแล้วได้รถแล้ว โอ้ยขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ
ข้างในนะหนาที่โหนวะเต็มโลหนาเต็มเลยครับ
ตัวนี้ครับสีไปไสนี่ครับ
ไปสปลครับ สปลซีเกตครับ
อ๋อไปเฮ็ดหยังครับ
แข่งกีฬา
อ๋อไปแข่งกีฬา โรงเรียนไหนนี่
กันทรลักษ์วิทยา
โอ้กันทรลักษ์วิทยา
โอ้ยว่าบ่ เดี๋ยวรีบ
นี่ครับ มาฮอดแล้วครับติดรถเพิ่นมาพามาลงอยู่ วิไลพละนะครับ เฮ้ย ฮอดแล้วนะครับฮอดวิไลพละจังหวัดศรีสะเกษ คุณครูครับเพิ่นพานักเรียนมาแข่ง ตะกร้อครับ อยู่นี่ เพิ่นก็กรุณาครับเพิ่นก็ใจดีใจดีครับรับผมมา ฮอดเรียบร้อยครับศรีสะเกษ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับ ผู้ชมนะครับที่ติดตามชมคลิปนี้ครับ ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับ คิดเห็นสิ่งใดขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนาครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ เอาไว้มาเบิ่งกันคลิปต่อไปครับสิเป็นคลิปหยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ